อย่างหนึ่งที่ควร ไม่ไปแล้วอย่าลง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพาไปทำคอนเทนต์กับกล้องดิจิตอลเป็นสาว Y2K เดี๋ยวเราจะไปแถวพระนครถ่ายรูปชิคๆวันนี้จะขับ GT ไปแหละ Let's go
ยางที่ให้ความแข็งแรงและปลอดภัยในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด GT
ถึงแล้วค่ะ วันนี้เราก็มีนางแบบที่จะมาประชันสวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวยมาก
สวยมากอยู่ร้านอิ่มในเมืองเห็นวัยรุ่นอ่ะ มาถ่ายรูปแบบชิคๆกันที่นี่เยอะมาก แล้วนี่ก็เพิ่งถอยกล้องมาใหม่
อ่า
พอถอยกล้องมาใหม่ก็เลยอยากจะได้รูปแบบชิคๆแบบ feel แบบ เฮ้ยสาวแบบกรุงเท
อ่า
พ ก็จะได้ feel แบบ
พี่ดารา ว้าว สวย
ตรงๆเลย
ว้า
มันก็อยู่แล้วอะไรแล้วอะ
เอาอยู่เวอร์ โอ้ยสวยเวอร์
เออได้ นี่ อ๋อ
ก็แจ้งได้เลย
เขามาจับมือค่ะเขาไม่ได้มาจับโจรเนาะ เอาไส้กรอกค่ะ
ก็ถ่ายเกี๊ยวนะคะพี่
ฮะ
ก็ถ่ายเกี๊ยว
ไข่เกี๊ยวอ๋องั้นไม่เอาละค่ะ
ใช่
เพราะว่าหนูอยากกินไส้กรอก ราดเลยค่ะ ตลกตลกเดี๋ยวตลก
อืม ไม่เสียงเกี๊ยวนะเสียงฟัน
ใช่
ฟันแตกแล้วตอนเนี้ย
ทอดตั้งแต่เมื่อวาน เอาเลย อร่อยอร่อยน้ำจิ้มแกอร่อยดี เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิว ร้านโครงไก่ทอด หน้าร้านยาดองที่อร่อยที่สุด
จริงเพราะมีร้านเดียว
เพราะมีร้านเดียวอยู่ตรงนั้น
ถูก
อย่างหนึ่งที่ควร ไม่ไปแล้วอย่าลง
ตรงนี้ก็ได้นะจริง
รถ GT ออกมาทำคอนเทนต์
ๆอ่า
ที่
ข้าวสาร
แต่ ด้วยความปลอดภัยของเรานะคะ เวลาที่เราดื่มอะไรเนี่ย
อืม อืม
เขาจะมีบริการแก๊ปคาร์
ใช่
ก็คือเขาจะเรียกให้มาขับรถไปส่งเราได้ เพราะฉะนั้น
ถูก
FC ไม่ต้องห่วงนะคะว่าอุ้มจะเมาแล้วขับ ไม่ขับค่ะ
เพราะว่าเรามีคนขับให
เพราะว่าเราไม่กลับ
้ เอา
เรานอนร้านยาดองเลย